แล้ว A
เป็นจำนวนคู่
A เป็นจำนวนคู่อ้าว
เอาไปหน้าเอาไอ้ความหน้ามาเข้าใจ
เออเราดูที่จริงไหมจริงไหมครับ
ไม่จริง
จริงดิ
ไม่จะจริง
ไหนลอง
สอง
A เป็นเต็มอะไรยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
แต่ต้อง
หนึ่ง
เต็มอะไรก็ได้ เออทำไมถ่ายคลิปเรา
สี่ สี่
ครับ
สอง
สอง
ได้อะไร
สอง
ได้อะไร
สอง
อ่ะสองกำลังสอง
สี่
สี่
เพราะนั้นสี่หารสี่ลงไหมคะ
ลง
อันไหนลองตัวอื่นดิ
สี่
แต่เขาบังคับว่าต้องเป็นเลขอะไร
สามไม่ลงอ่ะ
จำนวนคู่
เดี๋ยวได้ช้าๆ A ตัวนี้ต้องบังคับว่าเป็นจำนวนอะไรนะ
จำนวนคู่
บอกกูบอกว่ามันสามไม่ลง
อ่ะ สามได้คู่ป่ะ ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอ้ยใช่เอ้ย
อ่ะแปดหาร A
สามบ้านมันพูด
หกสี่
เท่าไหร่แปดหารลงไหมคะ ลงลงลงโอเค
ลง
โอเค
อะไรสิบสี่
สี่
อ่ะ
อ่าจ้าจ้าจ้าตื่นแล้วตื่นแล้ว ได้ไหมถามจริง
ได้
ได้
นะผ่านนะคะตอนนี้เขาให้พิสูจน์แบบอะไร
แย้งกับที
การไหนที่พูดเยอะ
แต่ว่ากันมากเลยนะเธอคือบุเกีย
ตรงนี้อะไร
ที
ไม่ต้องจดนะไม่รู้แล้วนะ ตรงนี้คืออะไรจ๊ะ
คิว
แล้ว Q สมบูรณ์กับ
not Q
not Q แล้ว not ที่เขียนหลายครั้งมันไม่ติด
P
memory วะอ่ะ proof แต่ไม่ต้องจดเลย proof ค่ะ
ก็ผ่านตัวตัว
proof ว่าไง proof อ่า
ถ้า A เป็น
proof A เป็น
ถ้า A เป็นจำนวนคู่เอ้ย A เป็นคี่
proof ว่าไงคะ A อ่าได้โอ้เจครับตื่นแล้วว่า A เป็นจำนวน
ที
ที่อ่ะที่รู้จักไหมแล้ว
ที่
A
สี่หา
สี่หาร
ขีด A
A
A กำลัง
กำลังสอ
ไม่ลงตัว
ง
ไม่ลงตัว
ถูกต้องเอาขีดเลยตรงหนังสือ ถูกไหม
มันคือไม่ขีดเลย
ขีดขีดขีดครูผิดเอง แล้วก็
อืมเจอไป
มันหาในในนี้ได้ไม่เจอไงมันอยู่ตรงไหนบ้างใครเจอบ้าง
ก็มาอยู่ในตรงบทที่ว่า
อักขระครับ
อักขระ
กูหาไม่เจอ
ปฏิเสธครับ
คณิตศาสตร์ปะ
เออเดี๋ยวหาให้หน่อยนะเดี๋ยวจะไปแก้ไฟล์อ่ะอ่ะไปยัง
เออ
หรือไม่ครูขีดเองเลย
จะไปยัง
ไปเลย
หาไปเลยอ่ะเริ่มยังไงล่ะ A เป็นจำนวนที่ไม่ต้องจดจ้าดูในคลิปเลย
อันทุ
ดูบนกระดานที่ที่ฟอร์มว่าไงคะ สอง K
สองเคบวกหนึ่ง
อ่า รู้เรื่องนะทำเป็นนะเขียนเป็นนะคะ เริ่มจากถ้า A มันที่คือ A เท่ากับอะไรนะ
สองเคบวกหนึ่ง
สอง K บวกอะไร
บวกหนึ่ง
หนึ่ง K เป็น จำนวน
จำนวนเต็ม
อ่าอ่าแล้วหมายถึงตัวนี้ได้